สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำซื้อของในราคาพิเศษกับ Lotus นะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีแอปของ Lotus อยู่แล้ว ให้เราเข้าไปลงทะเบียน แล้วก็แจ้งรหัสที่เราใช้ได้เลยนะ อันนี้เราสามารถสะสมเหรียญแล้วก็แลกซื้อในราคาพิเศษได้เลยนะคะ อันนี้หลังจากที่เราสะสมมาแล้วก็คือเราสามารถซื้อสินค้า ตัวนี้จะเป็นมามี่โปโปะกับนมโฟร์โมสนะคะ ก็คือจะซื้อในราคา 30 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของอีกอันนึง ก็จะเป็นพวกไข่ไก่แล้วก็ลูกชิ้นอันนี้จะเป็นอาหารเนาะ อันนี้สามารถซื้อในราคา 1 บาทได้เลย ก็คือเราจะใช้เหรียญคอยที่เรามีอยู่นะ เพื่อนๆมีก็สามารถไปใช้บริการของโลตัสกันได้นะคะ อันนี้ทั้งหมดที่เราจ่ายไปก็จะเป็นมูลค่าทั้งหมด 31 บาทนะ หลังจากที่เรามีการใช้แล้วเขาก็จะคืนเป็นคูปองหรือว่าเป็นเหรียญคอยนะ ให้เราได้เหมือนกันนะคะ ทุกครั้งที่เรามีการซื้อสินค้าก็จะได้เงินแบบนี้คืนนะ หรือว่าเหรียญคอยนะคะ อันนี้คือสินค้าที่เราสั่งมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพื่อนๆสนใจก็ลองไปใช้บริการของโลตัสกันดูนะคะ